พ่อใหญ่จ่าพาเลาะ ตามหาคนหายในเขตซับใหญ่ อี พี สี่ ไปเบิ่งกันเลย ในขณะที่ทีมค้นหา ไม่พบผู้สูญหาย
ก็เลยก็เลยถึงถามก่อนว่าเป็นแบบนี้ไหมถ้าถ้าแบบนี้ก็เลยตามรอยถูกแต่ทีนี้
ก็ได้มีชายคนหนึ่ง เข้ามาพูดคุยสอบถามทำนอง
เพราะว่า
พูดคุยเหมือนร่างทรง
มันเป็นเรื่องราว หินขาว
จึงได้ทำพิธี
แล้วพอนั่งตลอดรถรถมาตลอดทางจากนู่นมาก็
ต่างๆให้
หลานหรือลูกชาย
เป็นความเชื่อทางไสยศาสตร์
ทีนี้พอมามามาสังมา
พี่น้องและญาติๆเริ่มมีความหวังกับชายคนนี้
พอมาถึงแกเลยเห็นหินขาวตรงนั้นน่ะ
หินมันขาวตรงเนี้ย ก็เลยถึงถามว่าตรงนี้เป็นอะไร
พอมาถึงแกว่าแกเลยเห็นอันนี้
ไปว่าเขาได้ไง
โอ้โหนอกจาก
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนี่นี่คุยกันก่อนเลยนะเพราะสิ่งที่เขาบอกเขาบอกเขาไม่ได้รู้เรื่องแต่เราอะโทษเขาทั่วไปหมดเลย
จ้ะ ฉันจะเดินผ่านไป
โทษเจ้าป่าเจ้าเขาโทษไปหมดเลยโทษเขาหมดเลยแล้วก็
ฉันจะเดินไปน่ะ
พูดพูดไม่ดีใส่เขาอะ
ฉันเดินไปน่ะจูนฉันเลย
อืม
ฉันก็พูดไปแบบคือว่าอยากให้เจอพี่นะฉันก็พูดพูดไปตามของฉันนี่แหละ
อืม
จูนฉันที่แรกฉันเดินผ่านไปแล้วฉันก็ถอยหลังกลับมา
อืม
เออถอยหลังกลับมาแต่นี่พี่ฉันน่ะ
ผลว่ายังไงบ้างได้พูดยังไง
พูดพูดแค่นี้แหละว่าขอให้เจอขอให้อะไรแบบเนี้ยจักจะไปเก็บไว้ทำไมคนบ้าคนใบ้จ้ะ
เอาที่เอามันต้องมันต้อง ทำไมต้องมา ทำไมต้องมากันต้องมาแกล้งต้องมาบัง
ฉันก็พูดแบบตามภาษาฉันที่พูดทุกอย่างนั่นแหละ
ไม่อันนี้มันมันมันเป็นเรื่องละเอียดอ่อนนะเพราะฉะนั้นเพราะฉะนั้นในในในเหตุและผลที่เราอะนำนำถือนำนำสื่อเขาได้ แล้วเขามาผ่านบอกอย่างนี้ได้แล้วเราด้วยไปโทษเขาอะ
แล้วตอนนี้เขาเขาก็เขาเข้าฉันแล้วตอนนี้เขาก็บอกว่า ไม่ปล่อยไม่ยอม
ก้าวต่อก็ได้เอาไป
เริ่มให้ญาติของผู้สูญหายทำพิธีจุดธูปเทียนขอขมาเจ้าป่าเจ้าเขาเจ้าที่เจ้าทาง
ไม่มันมีความ เดินหา
ที่ได้ล่วงเกิน
อะไร
ไปนั้น
เหนื่อยอ่ะมันคนมันเหนื่อยแล้วมันก็เลย
เหนื่อยฉันก็เลย ก็พูดไป
ชายคนนั้น
สบายไปหมด
พาทำพิธี
หลายๆอย่าง
จ้าอยากให้เจอเนาะ
แล้วจึงเริ่มเดินทางออกค้นหาอีกครั้งโดยไปยังจุดที่ลูกชายตามไปแล้วไม่พบพ่อ
มีแค่จุดเดียวใช่ไหมที่มีเครือตรงนี้
จ้ะจ้ามีแค่ตรงนี้
เพราะว่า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 ตอนตอนที่ตั้งแต่ตรงนั้นมาเนี่ย ก็คือมันมันเห็นในในเรื่องราวของหินที่มันเกยกัน
นี่เด็กแล้วก็เป็นช่องขนาด
เนี่ย
ขนาดจ้ะขนาด
นี่หินที่มันเกยกัน
จ้ะนี่เด็ก
แล้วก็เป็นเป็นเครือเถา
นั่นเด็กนั่นเด็กเขียนั่นเด็ก
พัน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 
มีนี่แหละอย่างเดียว
มีแค่ตรงนี้เด็กไม่
ข้างบนได้ขึ้นไปดูไหม
ขึ้นแล้วจ้ะ พวกพี่ผู้ชายเขาขึ้น
แกมาหายอยู่จุดนี้ใช่ไหมครับ
รักแล้วฉันก็ไม่ใช่คนท่านี่เนาะ ก็ถามท่าน
แล้วภาพมันหยุดแค่นี้สำคัญเนี่ยภาพมันไม่เห็น ภาพมันหยุดแค่นี้เท่านี้
เราจะเริ่มตรงไหนล่ะ
หลังจากหลังจากสันเขานี้ไปก็เป็นพื้นที่อย่างนี้ไหมครับ
นู่นเจ้าของพื้นที่
เป็นเขาอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆไปเรื่อย
อืม มันไม่เห็นอ่ะมันมันไม่ไม่ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ในเหตุและผลที่เขาให้มาสัมผัสเลย เนี่ยมันมีอย่างเงี้ยแบบ
เมียน ใช่ ก่อนที่เราว่านะ เจอ
เดินตามไม่ทัน
เออเดิน
เนี่ย
เดิน เดินลอดตรงนี้ก็หายไปเลย
เดินตามไม่ทัน
ลูกตามมาก็มองอ้าวไปทางไหน
เออ
มันไม่น่าจะซุกไว้ขนาดนั้น
เนี่ยเนี่ยแกเอาวันเนี่ย